สหกรณ์การเกษตรเมืองเลย จำกัด ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2518 ที่ตั้งสหกรณ์ เลขที่ 23/6 ถนนมะลิวัลย์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย สหกรณ์ดำเนินงานด้วยทุน 1,186 ล้านบาท ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกทั้งสิ้น 4,981 คน คณะกรรมการดำเนินการ 15 คน ผู้ตรวจสอบกิจการ 2 คน และเจ้าหน้าที่ 40 คน สหกรณ์มีอุปกรณ์การตลาดที่สำคัญได้แก่ ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ฉาง ลานตาก โรงงานปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ ปั๊มน้ำมัน และสหกรณ์มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการดังนี้ 1. จัดหาสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิก 2. รวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิก 3. จัดให้มีเงินกู้หรือสินเชื่อแก่สมาชิกเพื่อประกอบอาชีพ 4. ส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิก 5. ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกชุมชนและสังคม และร่วมมือกับสหกรณ์อื่นๆ รวมถึงหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อส่งเสริมปรับปรุงกิจการของสหกรณ์ ประกอบด้วย กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์เริ่มดำเนินธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบเมื่อปี พุทธศักราช 2540 เป็นต้นมา ซึ่งศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบตั้งอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรเมืองเลยจำกัด สาขาไร่ไทม์ โดยสหกรณ์เน้นคุณภาพของน้ำนมดิบเป็นสำคัญ ในปีพุทธศักราช 2565 สหกรณ์มีปริมาณธุรกิจจากการรวบรวมน้ำนมดิบ มูลค่า 49 ล้านบาท ซึ่งเป็นการรวบรวมจากสมาชิกจำนวน 35 ราย การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมน้ำนมดิบของสหกรณ์ เป็นน้ำนมดิบที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ มีศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ทั้งนี้ สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐตามโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานของสหกรณ์ที่ผ่านมา สหกรณ์รับซื้อน้ำนมดิบจากสมาชิกจำนวน 35 ราย ปริมาณน้ำนมดิบ 7-8 ตันต่อวัน และส่งขายให้กับบริษัท CP เมจิ จำกัด จังหวัดสระบุรี ใช้ผลิตนมสดพาสเจอร์ไรซ์ กระบวนการรับน้ำนมดิบ รีดนม สมาชิกส่งน้ำนมดิบที่ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ สหกรณ์การเกษตรเมืองเลยจำกัด สาขาไร่ไทม์ เก็บตัวอย่างนมตรวจ ชั่งน้ำหนัก และเทนมลงอ่างรวบรวมนม ลดอุณหภูมิ และเก็บนมใส่ถัง เมื่อรวบรวมน้ำนมดิบได้ปริมาณ 14 ตัน สหกรณ์ก็จะนำส่งที่จังหวัดสระบุรีทุกๆ 1-2 วัน สหกรณ์ได้มีกิจกรรมเพื่อส่วนรวมและชุมชน โดยสมาชิกจะได้รับเงินปันผลตามหุ้น ซึ่งสำหรับกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์จะมีทุนสะสมเพื่อการศึกษาอบรม ศึกษาดูงาน ทุนสาธารณประโยชน์ เช่น ช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัย ทำให้สหกรณ์การเกษตรเมืองเลยจำกัด เป็นที่ยอมรับและการันตีคุณภาพ รับรองมาตรฐาน GMP จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 จังหวัดขอนแก่น ทุกความภูมิใจและการทุ่มเทพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สหกรณ์การเกษตรเมืองเลยจำกัด เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง บริการสมาชิก ตอบแทนสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต ตามแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อยกระดับขีดความสามารถเชิงธุรกิจสหกรณ์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้สามารถบริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ ยุทธศาสตร์การสร้างการเชื่อมโยงและร่วมมือกันทางธุรกิจและสังคม เพื่อเติบโตอย่างยั่งยืน โดยเน้น เพิ่มความเข้มแข็งและการบูรณาการร่วมกันของขบวนการสหกรณ์ทั้งภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตร โดยผ่านการสร้างการมีส่วนร่วมตลอดห่วงโซ่อุปทาน ครอบคลุมต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ